ถักกระเป๋านะคะ ตัวรูปแบบกระเป๋าก็คือจะทำรูปแบบ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถักยังไงเนี่ย ก็คือก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าถักแบบไหนนะ แต่ว่าจะพยายาม ทำให้เหมือนแล้วก็ประมาณนี้นะ รูปแบบ จะไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100% นะคะ เพราะว่า อันนี้ ที่ใช้น่าจะเป็นเชือกฟอกนะ เราสามารถใช้เชือกฟอกได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าที่ครูสอนอ่ะ ครูจะใช้ไหมพรม5พาย ใช้2เส้นควบ 2เส้นควบ สีก็คือตามชอบนะคะ จะใช้2เส้นควบตัว5พาย จะใช้ก้นกระเป๋า สำเร็จนะคะ เข็มเบอร์5เข็มเบอร์5นะ จะเป็นเข็มแบบนี้ จะทำรูปแบบนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือน 100% นะ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่านี้มันเป็นแพทของต่างประเทศเนาะ แล้วก็คลิปที่สอน ครูจะบอกว่าถักตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่าคลิปในคลิปที่สอนอะ มันจะเป็นตัวสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ว่า มันจะเป็นคลิปที่ซ้ำกันกับกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะ คือวิธีการถักเริ่มต้นอาจจะเหมือนกัน ครูก็ให้ดูคลิปนั้นนะคะ ก็จะเอาคลิปนั้นมาตัดต่อให้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ เดี๋ยวถักกระเป๋านะคะ เดี๋ยวใช้กระเป๋าสำเร็จนะ ใช้ก้นสำเร็จนะคะ ความยาวนะคะ 8 นิ้วครึ่งนะ ความกว้าง 4 นิ้วนะคะ ครูจะใช้เป็นไหมพรมนะ ใครที่ ต้องการใช้ไหมพรม ที่เป็นสีเหลือบแบบนี้ก็ได้ อันนี้ครูถักสีเหลือบ แบบนี้มันก็จะออกมาสวยนะ สีเหลือบนี้จะเป็นไหมพรมอีเกิลนะคะ โลโก้เขาเป็นแบบนี้นะคะ อีเกิล แบบนี้ ม้วนหนึ่งก็จะมีหลายๆสีนะคะ เส้นหนึ่งมีหลายๆสี ตัวนี้ถ้าใครต้องการก็ค้นหาใน Shopee นะคะ พิมพ์คำว่าไหมพรมอีเกิลสีเหลือบนะคะ แล้วก็ไปเลือกซื้อร้านได้เลย ไม่มีร้านแนะนำนะคะ อันนี้ครูเผื่อถามเพราะว่า ครูอาจจะมี ตัวเนี้ย อาจจะโพสต์ลงเพจอะไรประมาณเนี้ย แล้วอาจจะมีคนถามก็เลยบอกไว้ในห้องเรียนก่อน หรือใครจะใช้เชือกฟอกก็ได้ เชือกฟอก ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ เชือกฟอกก็ได้ แต่ที่ครูถักสอนในห้องเรียนน่ะจะเป็นไหมพรมตัวนี้นะคะ จะใช้สีเนื้อ ก็คือเบอร์ 47 นะคะ แล้วก็เบอร์ 48 เอามาควบกัน 2 เส้นนะคะ ถ้าใครถักด้วยเชือกฟอกไม่ต้องควบนะคะ เพราะว่าเชือกฟอกเขาแข็ง ถ้าควบแล้วมันจะถักยาก แล้วมันจะทำให้ ชิ้นงานมันหนักขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะมีเรื่องต้นทุนนะ ถ้าเกิดใครถักขายนะคะ ถ้าต้นทุนน้อยที่สุดก็คือตัวไหมพรม แล้วก็ถักง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่าขนเขาจะมีขนเท่านั้นเองนะ ใช้เข็มเบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 คราวนี้ตรงมุมเนี้ย มุมโค้งตรงเนี้ย จะถักหนากว่าปกติ ก็คือจะขึ้นต้นด้วย x นะคะ แต่ว่าจะถักหนาปกติ ตอนถักนะเอาตุ่มนะคะ ตัวตุ่มเนี่ยเข้าหาตัวนะ เพราะว่าตอนที่เราถักใช่ไหม เราจะต้อง เอาปุ่มไว้ด้านนอกอยู่แล้ว ก็คือเอาตัวเนี้ยไว้ด้านในตัวเอง เพราะว่าเวลาที่เราถักเราก็จะถักแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยด้านหน้าเขาก็จะเป็นเรียบๆงานชิ้นงานมันจะเรียบนะคะ พอถักไปเนี่ยตุ่มเขาก็จะออก มาวางไว้แบบนี้ ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ฉะนั้นตุ่มมาไว้ด้านในนะ ครูจะเริ่ม 3นะคะ ก็คือ 3จะอยู่ตรงนี้ เริ่มจุดตรงนี้ ใกล้หมุดตรงนี้ เราก็ ถ้าใครกลัวหลงก็ทำเอาเชือกผูก mark ไว้ก่อนก็ได้ หรือใครไม่ mark ก็ได้ ตามสะดวกนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มนะ 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 จะเป็นแบบนี้นะคะ พอตรงนี้มานะ จะถักด้วย x 2นะคะ พอ x 2มาถึงจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ ที่ใกล้หมด ตรงนี้ ก็จะเป็น จะเริ่ม3นะคะ ก็จะไล่มา 3 2 3 2 3 มาถึงตรงนี้ ก็จะเป็น3นะ ครูจะเริ่มด้วยจุดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถักไปเรื่อยๆอ่ะ ครูจะถักแบบจบแล้วก็เริ่มจบแล้วก็เริ่มใช่ไหม เริ่มตรงไหนก็ได้ของตัวกระเป๋านะ ถ้าเริ่มตรงเนี้ยยังไงจบแล้วเริ่มอ่ะ มันก็จะมีเรียกว่า แถวนะคะ มันจะเฉียงอยู่แล้ว แถวมันจะเฉียงไปเรื่อยๆนะ แต่ มันเราช่วงรอยจบรอยต่อ เราจะต้องต่อแบบให้มันแบบ ไม่ได้มองเห็นรอยจบแล้วก็รอยเริ่มที่มันดูน่าเกลียดนะคะ ก็เดี๋ยว ลองดูว่าครูจะถักจุดเริ่มยังไง แบบปกตินะ เทคนิคไม่มีเลยนะคะ จริงๆ เพราะว่าเนี้ยมัน ถักง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะเลย ถักได้ทุกคนนะคะ มือใหม่ก็ถักได้นะ ใช้2เส้นควบนะคะ เริ่มตรงนี้ด้วย3นะ x 3 1 แล้วก็ห่างได้นะคะ เราจะถักทับไปด้วยนะ 2 3หลักถัดมาเป็น2นะคะ แล้วก็รูถัดมาเป็น3นะ ถักสลับกันนะคะ มาจนถึงตรงนี้นะ ตรงนี้คือ3ตรงนี้เป็น3แล้วก็จะถัก2นะ 2ครั้ง x 2ครั้งมาเรื่อยๆจนถึงรูตรงนี้ ก็จะเป็น3แล้วก็2 3 2 3มาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็น3แล้วก็2มาเรื่อยๆนะคะ จนจบนะ จบแถวแรกนะคะ ไปปักที่ตรง X แรก แล้วก็ควักไหมออกห่วง แล้วก็ขึ้นโซ่1เราจะถัก X อีกนะคะ อีก1แถวนะ ถัก X 1ต่อ1นะคะ ไปเรื่อยๆ X หลักแรกให้เราปักลงที่ตรงเราจบเมื่อกี้ แล้วก็หลักถัดมาเลย X เพื่อที่จะให้มันเป็นฐานก้นกระเป๋าที่มัน แข็งแรงนิดนึงนะคะ ถัก X ปกติเลยนะ1แถว เนี่ยนะ ไปเรื่อยๆนะคะ เราถักให้จบแถวนะ จบนะคะ จบแถว X นะ ปักที่ X แรกนะคะ แล้วก็ควัก C จบ ขึ้นโซ่4 1 2 3 4อันนี้ก็จะเป็นด้านใน ต่อไปเราจะถักเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ เป็นช่องโปร่งเป็นตาข่าย ขึ้นโซ่4แล้วพันหัวเข็ม1ครั้ง หรือว่าถัก F นะ เดี๋ยวเราปักลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเว้น ก็คือเว้น x 1หลัก x ด้านล่างเว้น1หลัก โซ่ด้านบนจะเป็น2แล้วก็ถัก F หรือว่าพอ1คอนะ ด้านล่างจะเว้น x ไว้1หลักนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะ จะถักแบบว่าความสูงอะตามที่เราต้องการ ความสูงของตัวกระเป๋านะคะ เพราะว่าต่อไปเราจะถักเป็นลายนี้ ทั้งใบเลย ลายโป่งแบบนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะถักไปให้รอบเลยนะคะ ตอนจบนะคะ อันเนี้ยช่องสุดท้ายนะ มันจะลงตัวพอดีนะคะ เว้นเว้นเว้นมาแล้วก็จะมาลงตัวพอดี แต่ถ้าเกิดใครถักแล้วมันเผอิญอาจจะไปหลงอะไรเงี้ย ก็ คือมันไม่ได้ซีเรียสถึงว่าจะต้องให้มันเป๊ะนะคะ ถ้ายังไงเราก็สามารถถักแบบว่าให้มันเป็นช่องโปร่งได้เลย เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเว้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเหมือนดูห่างๆอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร อาจจะเถิบชิดมาหน่อย สมมุตินะ เราอาจจะหลง ตรงไหนไม่รู้อะก็ไม่เป็นไร ตอนจบนะ ตอนจบเราไม่ต้องใส่โซ่นะคะ ปกติเราจะถักโซ่2ใช่ไหม ตอนจบเราไม่ต้องใส่โซ่นะ พันนะคะ พัน แล้วก็ปักโซ่ที่3นะ 1 2 3แล้วก็ควักมานะคะ พอควักมามันจะมีห่วงอยู่3ห่วงตรงนี้ 1 2 3 3ห่วง แล้วเราก็ควักเส้นไหมนะคะ ออกหมดเลยทั้ง3ห่วง แบบนี้นะ อันนี้คือการจบ